สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Picky Pink Heart Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับธาตุน้ำค่ะ หรือผู้ที่เกิดในราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่ยังไม่ทราบว่าราศีของคุณอยู่ในธาตุไหน สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับราศีของคุณได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับการอ่านไพ่ค่ะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไป เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เสียงของดนตรีอาจจะดังนิดนึงนะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานของจักระอะค่ะ ที่จะช่วย ให้พลังงานบวกกับเพื่อนๆ ปลดบล็อกภายในใจให้กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะนะคะ ฟังจักระไปด้วยแล้วก็มาอ่านไพ่พร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของธาตุน้ำเลยนะคะ ขอพลังงานหลักของคุณหน่อยค่ะ พลังงานของคนยึดติดนะคะ ที่ คิดถึงแต่เรื่องในอดีตนะคะ เรื่องราวที่มันอาจจะพังไปแล้ว เสียความรู้สึกไปแล้ว กลับไปแก้ไขไม่ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ บ่งบอกว่า อะไรที่มันเสียไปแล้ว พังไปแล้ว อย่าไปยึดติดกับมัน อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ move on ไปข้างหน้านะคะ หันหลังเห็นไหมคะ ข้างหลังของคุณเหลืออีก2ถ้วย 3ถ้วยที่ล้มไปค่ะ 2ถ้วยก็คือสิ่งสำคัญนะคะ อาจจะเป็นลูก ความหวังใหม่ๆ ความรักใหม่ หรือว่าความดีของคนรัก หรือว่า คนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ คนที่เขารักคุณและเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ จงหันกลับมาแล้วก็ให้ความสำคัญหวงแหนรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะคะ อาจจะเป็นลูก2คนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆนะคะ หรือว่าตัวเลือกใหม่ หรือว่าความดีของคนรักอะค่ะ จงเลือกมองในสิ่งที่ดีๆอยู่กับปัจจุบัน อะไรที่มันพังไปแล้วอย่าไปคิดถึงมันเลย แต่ว่า ให้มาแก้ไขที่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ทำยังไงให้เราจะ move on ไปข้างหน้าได้นั่นเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเสียใจผิดหวังหรือแม้กระทั่งรู้สึกขอโทษก็ได้นะคะ ขอดูอดีตของคุณหน่อยค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะคะ ขัดแย้งในตัวเองนะ แต่ระมัดระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ด้วย คนรักน่าจะไม่เข้าใจคุณนะคะ พลังงานของความไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน หรือความคิดที่ยุ่งเหยิงอะค่ะ ต้องการใครสักคนหนึ่งที่รู้ใจ ต้องการ รอยกอดนะคะ ที่อบอุ่น แต่คนรักเป็นคนรักที่เย็นชาค่ะ ดูเหมือนเขาไม่เอาอกเอาใจคุณเลยนะคะ เหมือนเขาไม่รู้ใจคุณ จนคุณรู้สึกว่า คุณจะอยากจะออกมาจากปัญหา อยากจะตัดใจ อยากจะ move on นะคะ แต่ด้วยความรักความผูกพันนี่แหละ ทำให้คุณยังมีความหวังและไปไหนยังไม่ได้ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ก้าวๆถอยๆ คนที่เขาใจร้ายกับคุณ คุณก็ยังรักผูกพันกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาทำให้คุณเสียใจแค่ไหน แม่หมอรู้สึกว่า คุณก็ยังมีหัวใจนำหน้าสตินะคะ เทพของความเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆ อัพดาวแน่นอนไม่ได้ หรือไม่ก็เราอาจจะ move on แต่ยังผูกพันกับเขาอยู่ ผูกพันกับคนที่เขาเย็นชาและใจร้าย แต่คนที่ดีๆเข้ามาเราไม่ได้เปิดใจ เพราะเรายังผูกพันกับอดีตเก่าๆอยู่ หรือไม่ก็เราอาจจะไม่พร้อมจะเปิดใจ คือกลัวค่ะ กลัวความรักนะคะ ความรักที่มั่นคงอะค่ะ บางท่านเป็นคนที่ยึดติดอะค่ะ แล้วก็เหมือนรักเดียวใจเดียวแบบนี้นะคะ พอพังไปแล้วคุณก็ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้น เปิดใจหน่อยนะคะ สติควบคู่กับหัวใจค่ะ บางครั้งมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องยอมรับความจริงในความเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าที่ดีมากขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของรักเดียวใจเดียว การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ หรือไม่ก็ คนใหม่อาจจะเข้ามาแล้วดีกว่าเดิมก็ได้ค่ะ เป็นรักครั้งใหม่ เป็นเนื้อคู่แบบเนี้ยนะคะ จงปลดปล่อยตัวเองให้มีอิสระทางด้านความคิดและหัวใจ มีความสุขในการที่จะรัก แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน move on ไปข้างหน้านะคะ ขอดูคนรักของธาตุน้ำหน่อยค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ คุณรู้สึกอย่างไรกับธาตุน้ำคะ ไพ่พลังงานหลักของเขาเลยนะคะ ถ้าเฉพาะพลังงานหลักของเขาน่ะ เป็นพลังงานของความโชคดีมากๆ คนคนนี้เป็นคนที่โชคดีอะค่ะ มักจะได้รับความช่วยเหลือ หรือว่ามีการแบบได้รับอะไรที่เซอร์ไพรส์ที่ดีต่อใจมากๆนะคะ การเงินของเขาน่าจะดีมากๆอะค่ะ ช่วงนี้มีอะไรฟลุกๆเข้ามา มีการหยิบยื่นหรือการช่วยเหลือ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่ อยู่ตรงข้ามกับคุณ ก็เป็นพลังงานของการขอโอกาสนั่นเองอะค่ะ การยังอยากมีกันและกันอยู่นั่นเองอะนะคะ ความผูกพัน การอยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตคู่ แต่ทีเนี้ยค่ะ เนื้อคู่น่าจะมี2คนหรือเปล่านะคะ แม่หมอเห็นถึงพลังงานของคน 2-3 คนอยู่ในนี้ค่ะ ที่เราทะเลาะกันไม่จบสิ้นสักทีนะคะ และไม่ยอมปล่อยมือ การต้องการเป็นอิสระ คนนึงไม่ยึดติดอะค่ะ คนนึงยึดติดนะคะ แต่ไม่พร้อมจะปล่อยมือนั่นเองนะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของรักเผื่อเลือกไหม แต่เขารักคุณนะคะ คุณเริ่มมีสติ แล้วก็ ไม่อยากที่จะให้อภัยหรือว่าไม่อยากให้โอกาสเขาอีกแล้วนั่นเอง ไม่อยากกลับไปที่เดิมนะคะ เป็นพลังงานของแฮงแมนเกิดขึ้น แม่หมอรู้สึกว่าความคิดของเขาอะค่ะ ที่มันติดกับพันธภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบ หรือว่า อะไรบางอย่างที่ยึดติดอะค่ะ ทำให้เขาไม่สามารถ ทำได้ในแบบที่คุณต้องการได้ณเวลานี้นะคะ ความหยุดนิ่งเกิดขึ้น การที่เราคุยกันไม่ได้ การเดินออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ การปิดใจ แม่หมอรู้สึกว่า ใครที่อยู่ในสถานะของรักสามเศร้า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แม่หมอรู้สึกว่า เขาไม่สามารถปล่อยมือจาก คนรักเก่าได้ แต่เขายังอยากมีคุณอยู่ เขาบอกว่านั่นคือภาระหน้าที่ที่เขาไม่สามารถปลดปล่อยได้นะคะ มันเป็นความรับผิดชอบของเขา แต่คุณคงไม่อยากไปต่อ แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่เราอาจจะ มีความฝันร่วมกันนะคะ อยากจะแต่งงานนะคะ อยากมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น แต่ทีเนี้ย ระหว่างที่เราอยู่ด้วยกัน เรียนรู้กันเนี่ยค่ะ เราทะเลาะกันตลอดเวลา มีหลายๆอย่างที่เราเข้ากันไม่ได้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ อะไรต่างๆ มันเหมือนอยู่ในลูปเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า คุณ เริ่มมีความคิดที่เปลี่ยนไปแล้ว อะไรต่างๆที่มันไม่หยุดนิ่ง รู้สึกว่าอยากจะตัดคนคนนี้ออกไป แล้วก้าวไปข้างหน้า ในการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ เขาอาจจะกำลังให้โอกาสคนอื่นนะคะ ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แล้วความรักของธาตุน้ำนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ความรักความมั่นคงคู่รัก บางท่านที่ไปตกหลุมรักคนที่เขาเป็นรักเผื่อเลือกนะคะ คนที่ เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือไม่ก็ คนอื่นนะคะ บุคคลที่3อาจจะก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์ของเราอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เป็นรักเผื่อเลือก เป็นรักซ้อนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้า เลือกที่จะปล่อยวางทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถามว่าอยากไปไหมก็ไม่เลยนะคะ ไม่อยากทะเลาะกันเหนื่อยแล้ว อยู่ตรงนี้มันเหน็บหนาว มันรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่า มัน ต้องกลับมาแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณถอยออกมาแล้วรอดูสถานการณ์ จริงๆแล้วมันเป็นการก้าวๆถอยๆหลายครั้งเลยแหละในการจะตัดสินใจของคุณนะคะ แม่หมอมองว่าคุณผูกพันกับเขามากๆ แต่เขาก็ยังเลือกและตัดสินใจที่ชัดเจนไม่ได้สักทีนะคะ หลายๆอย่างยังคงเป็นความฝันและจินตนาการอยู่เลย มันไกลกับคำว่าความสุขมากๆ หรือตอนนี้ค่ะ ชีวิตคู่เริ่มน่าเบื่อแล้วนะคะ เราอยากจะมีอะไรที่มัน นอกกฎนอกกรอบนอกอะไรที่มันแบบนอกจากวงกลมวงเดิมๆนี้แล้วอะค่ะนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในบางกรณีนะ ถ้าไม่ใช่การที่เราก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์ของคนอื่นเขา หรือคนอื่นเขาก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แค่ไม่ชัดเจน แค่ไม่ชัดเจนนะคะ คือเรามีความฝันร่วมกันว่าเรารักกัน เราจะแต่งงานแล้วสร้างครอบครัวที่มั่นคงด้วยกันเลยค่ะ แม่หมอมองว่าพอคุณจะไปแล้วเขาเริ่มคิดได้ มีโอกาสสมหวังนะคะ มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสที่เราจะกลับมารักกันมากขึ้นนะคะ เป็นคู่ชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แม่หมอรู้สึกว่าปักนี้ค่ะ เป็นการถอยคนละก้าว เพื่ออยู่ใน ห้องของตัวเองนะคะ อยู่ในเซฟโซนของตัวเอง เพื่อใช้เวลาในการครุ่นคิดและตัดสินใจ ว่าจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันจะก้าวไปในทิศทางไหน ถ้ายังไม่ชัดเจนก็คงจะต้องต่างคนต่างไปแล้วแหละนะคะ ทั้งสองคทานะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นการหยุดและคิดทบทวนนั่นเองนะคะ ในการเลือกแก้ไขและตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันชัดเจนหรือว่าพัฒนาไปมากกว่านี้นั่นเองอะนะคะ ทีนี้ค่ะมาดูกันว่าแล้ว คนรักของธาตุน้ำคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับธาตุน้ำบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่ามีแต่คุณนะที่ให้เขาเลือกและตัดสินใจ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ เหมือนให้เลือกและตัดสินใจอะค่ะ ว่าจะหยุดหรือว่าจะไปต่อนะคะ โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่ใครคนนึงจะต้องเลือกและตัดสินใจแล้ว เขาอาจจะบอกให้คุณเลือกและตัดสินใจก็ได้ ซึ่งมันมีการหยุดรออยู่ตรงนี้ค่ะ รอโอกาส รอการตัดสินใจอยู่นั่นเองนะคะ ถ้ายังไม่ชัดเจนก็คงต้องหยุดแบบนี้ค่ะ เราเริ่มมีเงื่อนไข ที่มันควรจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นทางออกที่ดีสำหรับคนสองคนนั่นเองอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะให้โอกาสกันครั้งสุดท้ายแล้ว ในเงื่อนไขที่เราจะมีข้อตกลงร่วมกันนะคะ เพื่อทางออกที่ดีนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วธาตุน้ำล่ะคะ มีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยค่ะ ความขัดแย้งนะคะ หรือการทะเลาะกันต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การประคับประคอง คุณคิดมากอะค่ะ คุณน้อยใจ คุณสับสนนะคะ ว่าควรที่จะพอหรือว่าควรที่จะทำอะไรยังไงต่อไป เราอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ ความขัดแย้งด้วยเรื่องของคนอื่น สังคม งาน อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม แม่หมอเชื่อว่าเราต่างมีเหตุผลซึ่งกันและกัน เหตุผลที่คนนึงอาจจะน้อยใจเพราะไม่พอใจและไม่ไว้ใจ แต่อีกคนนึงเหมือนต้องการความก้าวหน้า แต่ก็ยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อยู่ คุณก็ยังรักเขาอยู่ดีอะค่ะ คุณก็ขอเวลานะคะ ในการใช้ความคิดของตัวเอง การปลีกวิเวก การ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะค่ะ พลังงานของความอ่อนแอ เซนซิทีฟนะคะ หวั่นไหว แม่หมอรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะน้อยใจมากกว่านะคะ ในการที่อยากอยู่เงียบๆอะค่ะ เพื่อให้คนรักทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องการการเอาอกเอาใจก็ได้ ต้องการเป็นคนพิเศษอะค่ะ เหมือนตอนนี้รู้สึกเหนื่อยมากๆ แย่กับตัวเอง แล้วก็เหมือนสมองก็ตีกันไปหมดเลยในความสัมพันธ์ หลายๆอย่างเปลี่ยนไป สิ่งที่ทำได้ก็คือการเก็บตัวแล้วเงียบอะค่ะ คุณบอกเขาว่า คุณไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ เหมือนกับว่าคุณหยุดแล้ว แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะพยายามทำ ในสิ่งที่ดีและถูกต้อง หรือไม่ก็ ต่างคนต่างไปนะคะ ถ้าใครที่มาส่องธาตุน้ำแม่หมอมองว่า มีโอกาสใจอ่อนนะคะ เพราะว่าควีนถือถ้วยเนี่ยค่ะ เป็นคนเซนซิทีฟนะคะ บอบบางนะ อ่อนไหวด้วย แล้วก็มีไพ่ของพระสังฆราชด้วยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ปากอาจจะไม่ตรงกับใจก็ได้ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว แต่จริงๆก็น้อยใจอะนะคะ มีโอกาสคือให้ อภัยง่ายนะคะ ทั้งควีนถือถ้วย แล้วก็ พระสังฆราชนะคะ ก็คือคนที่ให้อภัยคนง่าย เพราะฉะนั้นง้อคนรักไม่ยากเลยนะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำนะคะ ขออนุญาตกระจัดกระจายนะคะ ไพ่ชุดนี้ค่ะเป็นไพ่ที่สวยมาก แล้วก็สามารถอ่านได้รอบด้านเลยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุน้ำหน่อยนะคะ คุณกำลัง ขังความรู้สึกของตัวเองเอาไว้หรือเปล่า ความเหน็บหนาว ความคิดที่เหมือนทำร้ายตัวเองอะค่ะ ฉันไม่คู่ควร อย่าลดคุณค่าในตัวเอง เพราะความคิดของคุณนะคะ อย่าตัดสินใคร อย่าตัดสินแม้กระทั่งตัวเองค่ะ ทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ ไพ่บอกแบบเนี้ย The Wheel of Fortune ขึ้นมา อย่าหมดหวัง อย่ามองตัวเองไร้ค่า คุณมีคุณค่าและคู่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังกักขังตัวเองด้วยการที่ไม่รับฟังอะไร แต่คุณกำลังทำร้ายความรู้สึกของตัวเองอยู่ ทำร้ายตัวเองอยู่อะค่ะ เหมือนไม่ให้โอกาสตัวเองได้รู้ความจริงอะไรเลย ไพ่ของการปล่อยวาง แม่หมอรู้สึกว่า คุณต้องปล่อยวางบางอย่าง เพื่อเราจะได้ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไพ่ใบนี้ไหมคะ เราไม่ยอมรับฟังอะไรเลย เราไม่ให้โอกาสอะไรด้วยนะคะ อยู่กับพลังงานที่ลบๆอยู่ตรงนี้นะคะ การรู้สึกด้อยค่าหรือกดดันตัวเองอะค่ะ ปล่อยวางตรงนั้น ถ้าหากว่าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ปล่อยวางแล้วความหวังใหม่ๆยังมีอยู่ เริ่มต้นใหม่ค่ะนะคะ move on ไปข้างหน้า งานใหม่ สังคมใหม่ เพื่อนใหม่ คนรักใหม่นะคะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่เราไม่เข้าใจกันเลย แล้วเราไม่ได้พูดกัน เรามีแต่ทะเลาะกัน เราไม่ได้ฟังกันเลยเนี่ยค่ะ กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ หลายๆอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า เรารักกันนะ แล้วก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้ด้วย ในปัญหาที่เราอาจจะไม่ได้ยินมากกว่าพูดอะนะคะ ก็ลองปรับความเข้าใจกันดูนะ ลองฟังให้เยอะกว่าพูด เปิดใจค่ะนะคะ ปล่อยวางบางอย่าง ปล่อยอคติ ปล่อยอะไรต่างๆ แล้วเราจะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจน คุณมาถูกทางแล้วแหละนะคะ แค่ปลดปล่อยตัวเองอะค่ะ อย่ากักขังตัวเองนะ แต่จงปลดปล่อยแล้วให้โอกาสตัวเอง เห็น The Wheel of Fortune นี้ไหมคะ มันหม่นหมองมากเลยนะคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยมันนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไป เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ เยียวยา แล้วก็เปลี่ยนแปลง คุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ทางเลือกทางเดินของตัวเองได้ คุณทุกคนค่ะ มีคุณค่าและคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆ จากคนรักที่ดีๆนะคะ เลือกคนที่เขารักเราค่ะ ทีนี้มาดูกันอีกนะคะ ว่าไพ่มีอะไรจะแนะนำนะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง move on ไปในอนาคตได้แล้ว เปิดใจเปิดโลกกว้างนะคะ เหมือนการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ไพ่บอกว่าความรักอะ กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้านี่แหละ มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งอะค่ะ คือคุณจะ ตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งอะ แต่ให้ความรักอะค่ะ มันเป็นเหมือนสายลมที่เป็นคลื่น พัดพาไปเหมือนเป็นธรรมชาติอะค่ะ อย่าไปเครียดกับมัน อย่าไปกังวลใจกับมัน แต่ให้ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ อย่าเดินถอยหลังนะคะ แม่หมอไม่ได้บอกว่าให้ move on ไปหาคนใหม่นะ แต่ความรักอะค่ะ ถ้าเรามีอดีตที่เราไม่สามารถปล่อยวาง เราจะก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นที่ปัจจุบันแล้ว move on ไม่ว่าจะกับคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตาม ลองเปิดใจให้กว้าง โลกใบนี้เหมือนห้องสมุดใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วความรักก็เหมือนสายลมนะคะ อะไรก็ตามอะค่ะ ที่มันไม่มีประโยชน์ต่ออนาคตข้างหน้า ตัดมันออกไป แล้วก้าวไปข้างหน้าค่ะ เลือกความรักที่มั่นคง แต่อย่าลืมกลับมารักตัวเองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุน้ำทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กัน Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ